ซื้อที่นอน
เนี่ย
ไม่ใช่ ไปพอที่นอนยางพาราเลย ง่าย มันกัน ได้กันชื้นกันเชื้อราได้นี่เราพ่อกะสวัสดีครับไอ้สวัสดีครับ
ครับครับผม
พ่อตาพ่อพูดกะไปไหวอย่างเสาวุ้นไหวเปิ้นเพกะ
มีที่นอนรุ่นอย่างครับผม
อ๋อผมว่าจะมาดูที่นอนประมาณกี่ฟุตห้าฟุตพอค่ะก็ว่าสามฟุตเกิน โอ้โห
มันก็จะมีห้าฟุตมีหกฟุตห้าฟุตแล้วก็สามฟุตครึ่ง
หกฟุตห้าฟุตแล้วก็สามฟุตครึ่ง
ครับ ที่นอนสปริงที่นอนยางพาราครับ
อ๋อครับเอาแบบ ซับน้ำนี่ได้ก่อนครับ
ซับน้ำ
ซับน้ำ
อ่าแบบแบบซับน้ำ ก็จะเป็นยางพารา
อ๋อยางพารา
ครับ
ซับชีนะซับเหนียวนะ ครับใช่ เออก็อู้ก็เปิ้ลอู้ดีๆอ่ะ
มันก็จะมีสปริงมียางพาราครับผม
อ๋อสปริงยางพาราสปริงนี่อาจจะไม่ได้ใจครับ เพราะบะหมี่คู่
อ๋อ
ครับ
ไม่คู่มัน
บะหมี่คู่
มันไม่ได้เด้งเลย
บาทได้เด้งครับ
ครับมันมันก็จะเป็นแบบยางพารา
เพ่เพ่พอ อ๋อเอาแบบเอายางพาราดีกว่าเนาะเอาเป็นชนิดยาพาราหมายความว่าเขานอนตัวกิน นอนตัวกินตัวเนี่ย เออ เดี๋ยวขอ ครับผมไอ้ไปไปขอขอดูเลือกเลือกให้ดูกำไป
ครับ อันนี้ก็
ดูใช้ไป
ยางพาราครับนี่ห้าฟุต
ห้าฟุต
ยางพาราก็จะมีความหนาครับผม
อ๋อ
ความหนานี่ถ้าเป็นหนาซีเนี่ย นะครับห้าพันห้าเก้าเก้าซีนี่รับประกันเจ็ดปี
รับประกันเจ็ดปี
ครับผม
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เปิดรับประกันกี่ปีก็ครับสุมาเถอะ
รับประกันเจ็ดปีครับผม
รับประกันเจ็ดปี
ครับอันนี้รับประกันก็คือการยุบของตัวที่นอนครับถ้ามันยุบนี้สามารถเอามาเปลี่ยนเอาหลังใหม่ได้
ถ้าอย่างลุงชัยซื้อไป ความรับประกันอาจจะไม่ได้ผลเพราะแค่อาจจะอยู่บันถึงครับ อายุระยะอายุการใช้เนี่ยเจ็ดปีเนี่ย ผมคิดว่าเอาประกันแค่หกเดือน
โอ้เดือนเลย
ครับผม
อยู่อยู่เหมือนกันครับลุงชัยอยู่เหมือนกัน
ถ้ามันเกินหกเดือนหรอ
แล้วก็จะมีเป็นแบบ
ครับผม
หนาหกนิ้วครับ
หนาหกนิ้ว
ครับ หนาหกหนาแปด
อันนี้ราคามันออก
อันนี้ก็แปดพันเก้ารับประกันถึงสิบปี
รับประกันให้แฮมสิบปี
ครับ ครับ
มันก็จะบันถึงอยู่ดีอ่ะผมก็ได้ห้าประกันแค่หกเดือน
อ่าถ้าเอาหกเดือนก็
ติดทนหมายความว่าหกเดือน
<laughs>
ต่อเลยครับไอ้ต่อเลย
ครับ
ครับผม
แล้วก็จะเป็นไซส์สามฟุตครึ่งครับ
สามฟุตครึ่งจะพอดีตัว
ครับถ้าสามฟุตครึ่งนี่จะเป็นไซส์เดียว
เอา
ครับเตียงเตียงเดียวสำหรับนอนคนเดียว
อ๋อนอนคนเดียว
ครับ
ครับผม
สามฟุตครึ่งก็จะมีความหนาเหมือนเหมือนกันครับเหมือนกับตัวหกฟุต
เอาใหญ่ดี
อ่าตัวห้าฟุตหกฟุตครับ
อ๋อครับหมอนนี่แหละครับ
อันนี้หมอนนี่ก็เป็นหมอนยางพาราเหมือนกันครับ
ยางพาราโอ้อันนี้เขาทานเนี่ย
ครับ ครับ อันนี้
โอ้ไปเลย
หมอนยางพาราครับนอนมายุบนี่นะ
ครับผม
ใจนาน
นักเลงขนาดเนอะ
ครับ
เดี๋ยวผมจะมาอุดหนุนเดี๋ยวให้ลุงชัยแกเลือกเลยเอาคุณชอบว่าเลยเอาคุณว่าเลย
เออเล่นสิคิง
อ้าวก็ผมไม่ได้นอนด้วยคุณ
เออ
ผมไม่ได้นอนด้วยคุณ เอาแบบใหญ่เอาแบบสปริงนะสปริงนี่ถึงไม่ได้ใช้งานนะเอาว่านะ
อืม
สปริงนี่ถึงไม่ได้ใช้ เอาแบบ ซับ
ถ้าเบ็ดสปริงนี่ก็เด้งดีนะครับเนี่ยอันนี้ก็
แล้วจะไปเด้งด้วยไผ่
เด้งคนเดียวไปก่อน
เอาอย่างดีเอา ลองเลือกดูเนาะเดี๋ยวให้เพื่อนแนะนำฮือละ แล้วคุณจะเอาของยายเอามีรถบริการรับส่งเหรอครับ
ขับบริการบริการส่งฟรีครับผม
ส่งให้ฟรีตัว
ครับ ส่งให้ฟรีไม่จำกัด
จำกัดระยะทาง
ครับประจำกัดระยะทางครับผม
ที่มองอ่ะ
บริการลูกค้าเต็มที่เลยครับ
ครับผม เดี๋ยวนี้สรุปนี่เลือกมาได้อีทก็ว่าใหญ่ประเดี๋ยวนี้
เลือกมาได้
ขอเลือกมาได้เดี๋ยวผมจะถามถ้าได้แบบว่าสักประมาณสัก แปดสิบเซนนะครับ ความกว้างแปดสิบเผื่ออืดห้าเซน แล้วก็ความยาวนี่ประมาณ เมตร สักสองเมตรก็ได้ครับ
ความยาวมันสองเมตรครับ
ที่มันมีขึ้นข้างๆนี่ตัว มีหลังคา
ความอืดเผื่ออืด
ไป คิงไปกินยาตายเหรอคิงมาแจ้งฮะตายเสม
ผมถามเปิ้ลก็ได้ครับ
เออ
อันนี้ลูกค้าเก่าเฮานะ
เออ
ก็มาอุดหนุนเปิ้ลนะ
ครับผม
ครับผม วันนี้มาอุดหนุนทำละ
ครับ
ก็
อืม
แล้วพออย่างเปิ้ลฮะ แล้วไปลากครัวเปิ้ลเนอะไปลากครัวเปิ้ลเนอะ
ลักโป้คือหยัง มันน้อยอ่ะ
ไปลากครัวลากครัวเปิ้ลเนอะ